สวัสดีค่ะ 안녕하세요. 저는 한국에서 온 DJ 플루마입니다. 이번 좋은 기회를 통해서 태국 페스티벌에 참여하게 돼서 너무너무 기쁘고요. 오늘 진짜 너무 좋은 자연이랑 너무 좋은 관객들이랑 여기 인터뷰 분들이랑 함께 해서 정말 영광입니다. 불러주셔서 너무 감사하고 좋은 모습으로 찾아뵙겠습니다. 감사합니다.
Hello, Thailand. I'm from Korea, and I'm Pleasy. I'm honored to be here, and I'm a little bit excited. And so let's go. Yeah, I'm very, very good. It's my favorite country because I have been 6, 7 times in Thailand. Yeah, but so I'm so very excited. So I can't wait to see other Thai fans. So thank you, and see you there.
Thank you for Thai fans. I hope you guys have fun tonight. I love you.
Everybody come join Thailand. So fire city. Love you guys.
네, 안녕하세요. 저는 대한민국에서 온 하민호라고 합니다. สวัสดีครับ. Yeah, it was my first ever visit to Thailand, not just for the concert, but just as a visiting. It was just my first ever time. So if you ever got a plan to visit Thailand for the travel, or if you ever got a plan to come see me, I think Thailand will be one of the best options to visit. 감사합니다.
สวัสดีครับ
สวัสดีคร บพวกเรา The Dragon
The ก็อย่างแรกนะครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับโอกาสดีๆ แบบนี้ที่มอบให้กับพวกเราทั้ง 6 คนนะครับ ก็ อยากจะบอกว่าวันนี้ทั้งอิ่มความสุขแล้วก็อิ่มบุญไปด้วยเลยนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกก็คือรายได้ส่วนหนึ่งเราจะส่งให้มอบให้กับโรงพยาบาลในภาคกลางด้วย ผมก็รู้สึกว่ามันเป็นการส่งต่อความสุข เรามาส่งต่อเสียงเพลง แฟนๆมีความสุข แล้วก็ยังส่งต่อให้กับเขาเรียกว่าคนที่ขาดแคลนด้วย ผมก็รู้สึกว่ามันเป็นความสุขที่คูณ2คูณ3มากๆเลยครับ
ครับผมยังไงก็พวกเราก็ขอฝากสถานที่ท่องเที่ยวในละแวกราชบุรีนี่ด้วยนะครับ ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะพี่เจ
สแกนเนอรี่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ก็เป็นเขาเรียกว่าจุดเช็คอินสำหรับการถ่ายรูป ใครที่อยากมาถ่ายรูปชิคๆกับแกะ หรือว่าถ่ายกับสัตว์น่ารักน่ารักก็สามารถมาได้นะครับ
เอาละครับไม่ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับ แต่ก็อย่าลืมเขาลูกนี้นะครับ เพราะว่า
เขามันได้
เขามันได้
สวัสดีครับ พวกเราดูมันดีครับผม
มือผิดด้วย
ถูกแล้วครับผม ผมเจมส์ศุภมงคลครับ
ผมทอมมี่สุริโชคครับ
ผมติวเตอร์กรพัฒน์ครับผม
ขอบคุณพี่ๆแฟนทุกคนด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทางงาน Why Festival Carnival Charity นะครับผมที่ให้เกียรติเชิญพวกเราทั้ง 3 คนมาสร้างความสุขให้กับทุกคนครับวันนี้
ก็ดีใจมากๆนะครับที่ได้เป็นส่วนร่วมของงานนี้นะครับผมก็ได้มาร้องเพลงแล้วก็ enjoy กับทุกๆคนนะครับแล้วก็ได้แบบมาบริจาคเงินด้วยนะเพื่อเป็นการทำบุญกับแฟนร่วมกับแฟนๆด้วยนะครับก็ดีใจมากๆครับ
ครับผมจริงๆก็ดีใจเพราะว่าจริงๆพวกเราก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะได้มาแบบ music fest แบบนี้บ่อยๆ
ใช่ครับ
แล้วก็อยู่ท่ามกลางแบบธรรมชาติแบบสวยงามด้วย
อีกอย่างหนึ่งก็คือบรรยากาศชิลเหมาะกับการจัดงาน fest แบบนี้มาก
ครับผมก็จริงๆแบบ มาถึงเนี่ยคือต้นไม้มันเยอะมากๆนะแล้วมันก็ร่มรื่นจริงๆอากาศแบบค่อนข้างดีแล้วแบบเย็นสบายมากๆนะครับก็อยากให้ทุกคนได้แบบ มาเจอกันนะครับที่แบบว่าราชบุรีนะครับอยากให้มาเที่ยวกันเยอะนะครับ
จริงๆก็ไม่ใช่แค่สวนผึ้งหรือว่าจังหวัดราชบุรีที่นี่จริงๆในประเทศไทยยังมีอีกหลายที่มากๆที่แบบยังมีที่ท่องเที่ยวอีก
เยอะเลยใช่ครับผมก็ ยังไงก็ขอฝากสนับสนุนการท่องเที่ยวของไทยด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับผมขอบคุณทุกคนที่แบบว่าทั้งที่อยู่ทั้งที่นี่ด้วยแล้วก็เดินทางจากต่างจังหวัดมาหาพวกเรานะครับผม
วันนี้นะคะก็ มาอยู่ในบรรยากาศที่อยู่ใกล้ชิดธรรมชาติมากๆเลยนะคะ แล้วก็รวมถึงแบบมีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มีงานแบบว่าดูเหมือนเรามาเที่ยวแบบงาน carnival จริง ๆ แต่ว่าเป็นการงาน carnival ที่แบบอยู่ท่ามกลางฟาร์มนะคะเต็มไปด้วยแบบว่าสัตว์น้อยใหญ่และธรรมชาติและขุนเขา แล้วก็ถ้ามีคราวหน้าอีกทุกคนห้ามพลาดเด็ดขาด ไปละ bye
สวัสดีครับโรมีนครับผม ก็เป็นแบบว่าการส่งความสุขที่ดีมากๆเลยนะครับ เป็นงานที่แบบดีมากเลย นอกจากบรรยากาศดีผู้คนน่ารัก เพลงสนุก แล้วก็บรรยากาศแบบเราอยู่ในฟาร์มกันเลยนะครับ แล้วก็ รายได้ทั้งหมดเนี่ยใช่ไหมก็จะแบบส่งต่อไปให้กับ โรงพยาบาลหรือว่าหน่วยงานต่างๆนะครับสำคัญเลยคนดูน่ารักมาก ใช่ เป็นกลุ่มคนดูที่เรียกได้ว่าคัดมาแล้วคุณภาพมาก
เขาใจสู้มาก
ใจสู้มาก
แล้วก็มันมากด้วย
ใช่ฝนตกแค่ไหนก็ไม่หวั่นกางร่มใส่เสื้อกันฝนฟังเพลงกันร้องเพลงมาด้วยกันครับน่ารัก
ครับผม
ดีครับก็ มันเป็น festival ที่ไว้แบบนี้หายากมากครับ ใช่ก็แบบว่า ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่คือสิ่งสวยงามครับ
ครับผม
คนทุกคนน่ารักมากเลยคนดูแบบว่าตั้งใจดูมากเลยนะครับแล้วก็แบบว่าโอ้โหมีกางร่มอะไรพวกนี้ครับก็สุดยอดมากใจสู้มากครับ
สำหรับ Why Festival Carnival Charity นะครับผมก็เป็นงานที่ดีมากๆ ก็ถ้ามีครั้งต่อไปเนี่ยก็อยากให้ทุกคนมาดูกันมาเที่ยวกันมาฟังเพลงกันนะครับผม
สำหรับคนที่มาในวันนี้นะครับ ถ้าคุณสงสัยว่าเวลาคุณฟังเพลงวันนั้นฝนก็ตกแบบนี้แหละ แล้วคุณไม่รู้ว่ามันเป็นวันไหนนะครับ ขอให้จำไว้ว่ามันคือวันนี้นะฮะ ที่เราอยู่ร่วมกัน แล้วก็มาเจอกันใหม่นะครับผมในข้างหน้า Festival Carnival Charity Why Festival Carnival Charity Why Festival Carnival Charity เขามันได้ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีแฟนๆชาว Why Festival ครับผม The Toys ครับ จริงๆ ต้องเรียกว่าตื่นเต้นมากๆครับ เพราะว่าจริงๆ ผมเพลงของผมเนี่ยจะเกี่ยวกับฤดูกาลซะส่วนใหญ่ ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กับฤดูฝนนะครับ ซึ่งชอบมากๆครับ ครับผมสำหรับแฟนๆชาว Why Festival นะครับ ขอบคุณที่มาเจอกันนะครับ วันนี้ก็มีวงเจ๋งๆ มากมายนะครับ เพียบเลยวันนี้ ก็ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณที่มาร่วมสนุกกัน ไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ ยังไม่ได้เล่นเลยเจอกัน โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันงานนี้ Why Festival Carnival Charity เขามันได้สนุกแน่นอน
สวัสดีครับ พวกเราอินดิโก้นะครับ วันนี้เนี่ยบอกเลยว่า Why Festival นี่คือสนุกแน่นอนวันนี้นะฮะพร้อมกับความมันแล้วก็ความแฉะในวันนี้นะฮะ
แล้วก็ตื่นเต้นมากเป็นที่แรกที่พวกเราจะเล่นเพลงใหม่กันค่ะ
วันนี้บอกเลยว่าน่าจะ happy กันทุกคนนะฮะแล้วก็วันนี้บรรยากาศผมว่าดีนะ มันก็มีความแบบปรอยๆของฝนลำไรมีสายรุ้ง
ไม่ร้อน
มีภูเขาจริงๆราชบุรีเนี่ยผมชอบมาเที่ยวกับที่บ้านกับครอบครัว เพราะว่ามันรู้สึกว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดธรรมชาติที่เราขับรถมาง่ายที่สุดแล้วฮะแล้วมันดูใกล้กับกรุงเทพเนี่ยใกล้กับที่ที่ผมพักอยู่เนี่ยก็รู้สึกว่ามันมีทั้งป่ามีทั้งน้ำตกนะมีทั้งที่พักในช่วงหน้าหนาวนี่ผมบอกเลยว่ามันเป็นช่วงที่น่ามาแคมปิ้งมาก เพราะอากาศมันจะเย็นแล้วก็สบายมากๆ
เป็นจังหวัดที่ใกล้กรุงเทพแล้วก็เรียกได้ว่าแบบธรรมชาติแบบเยอะมากน่ามาแบบพักผ่อน ถ้าใครที่ไม่รู้ว่าจะไปไหนก็ราชบุรีน่าจะเป็นอันดับต้นๆที่สามารถไปเจอธรรมชาติได้ไวที่สุดครับ
ค่ะก็คอนเสิร์ตนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งศิลปินเองหรือคนที่มาดูนะคะ ก็ใช้คำว่าอะไรดีอ่ะเป็นความรักส่งตรงความห่วงใยให้กับทุกๆคนแล้วกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูคอนเสิร์ตในวันนี้ ขอบคุณผู้จัดที่จัดงานดีๆ แบบนี้นะคะ ขอบคุณจังหวัดราชบุรีที่เป็นที่ที่ให้พวกเราได้มาทำบุญร่วมกันละกันนะคะ
ขอบคุณมากๆครับผม
ก็ ขอขอบคุณนะครับ บริษัท Half Toast นะครับที่ เลือกผมมาเล่นในงานนี้แล้วก็ขอบคุณทททนะครับ ที่ให้ผมได้มาเล่นได้มาเจอกับทุกคนนะครับผม โอกาสหน้าปีหน้าเจอกันนะครับ มันแน่นอนผม confirm See ya.